สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถ อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะคะ ตัวนี้มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมาให้ใบมีดดานิน่า แล้วก็ด้านหลังมีผานหกให้อีกหนึ่งพวงนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสภาพสวยเดิมทุกจุดนะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ เป็นรถปี หกสอง นะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ดูสีสันรอบๆคันเบาะมีเอียงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนเบาะใหม่ให้นะคะ ตัวนี้มาเดิมๆคู่ตัวนะคะ สีเดิมนะคะ รถสวยมากๆ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยางดอกดีนะคะ เป็นยางโอตานิด้วยนะคะ ยางหน้ายางหลังสภาพสวยนะคะ มีรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้า ได้ถึง ห้าสิบสี่ แรงม้าค่ะ ดูตามแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้รถยังใหม่อยู่นะคะสำหรับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สภาพยางนะคะ ดอกเต็มทั้งสี่เส้นนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะคะ พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย คันละ ห้าพัน บาท ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ รับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลย นิ่มมากนะคะ ราคาดีด้วยนะคะ รีบจับจองกันเลยนะคะ ลูกค้า